วันนี้วันจ่ายเงินเดือน วันนี้วันจ่าย วันนี้วันจ่ายเงินเดือน ใส่นี้ดีกว่าเนาะ วันนี้รับทรัพย์ บูชาปี่เซียะทักไลน์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่ม VIP รายปีทักไลน์ที่ปักหมุด เข้ากลุ่ม VIP รายปีทักไลน์ที่ปักหมุดปี่เซียะทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะ ธูปทักไลน์ที่ปักหมุดเลย ไปแล้วไปเตรียมกินข้าวไปทำงาน ชีวิตฉันมีแต่งานงานงาน วันนี้นะให้คำนี้นะ ฟันหก วันนี้ชอบหกเพราะว่า อาจารย์ เดี๋ยวขอ2,000 คนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแต่งหน้าจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ไลฟ์สด จะหลุดก็หลุดสะสูกระตุกป่านนี้ ขอแป๊บหนึ่งเด้อ วันนี้ฟันหกค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันหก บอกเลย อย่าไปรอ ฮานอยวันฮานอยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ฟันหกค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันหก รัฐบาลไทยงวดนี้ฟัน6เดี๋ยวจะให้3ตัวแป๊บนึงนะ เสือมาลูกสาวแม่ ขออนุญาตแปรงขนตาแป๊บนึง อ่ะ พร้อม รัฐบาลไทยงวดนี้ฟัน6ฟัน6นะ ฟัน6ตัวเจาะเน้นๆเอารัฐบาลไทยแบบเน้นๆน้อยหาง ชอบ60 28ชอบ60 28 23 3หาง ชอบตัวเจาะชอบ3หางนะตัวเจาะชอบ3หางนี้60 28 23ส่วน ตัวฟันขอฟัน ที่6ขอฟันวิ่งที่6นะคะ ขอฟันวิ่งที่6เจาะชอบ60 23 28 6กระดกหัวไหมอันนี้ กันไว้นะคะ เพราะว่าเวลาหนึ่งให้6หนึ่งจะให้6เป็น9ด้วยนะเพราะว่าให้กลับหัว6เป็น9ด้วยนะ เพราะ แต่ว่าตัวอื่นหนึ่งไม่แปลหนึ่งแปลแค่6กับ9แค่นั้นแหละ เส้นมันน้อยไปไหมมันน้อยไป เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนข้อมือก่อน แป๊บนึงนะ วันนี้วันจ่ายเงินเดือน วันนี้วันจ่าย วันนี้วันจ่ายเงินเดือน